สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pokemon shuffle นะครับ เราไปเล่นกันเลยนะครับ นะครับ คราวที่แล้วเราเล่นถึงด่านไหนนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปดูก่อนนะครับ ว่าคราวที่แล้วเราเล่นถึงด่านไหนกันนะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง กรุณารอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ยช้ามาก นะครับ หนึ่งนะครับคราวที่แล้วเราถึงอะไรนะครับ เกม Pokemon shuffle เราเขียนว่า1 ถึง 3นะครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ ก็คือต่อไปก็ต้องสอนเล่น4วันนี้เราจะมาสอนเล่นนะครับ ชาแมนเดอร์นะครับ ซึ่งเราได้มาแล้ว แต่ก็ไม่สอนดีกว่านะครับ มาเล่นนี้กันเลย โตเกบิ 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 ไม่ใช่แล้วนะ โตเกบิ ไม่ใช่โตเกบิอย่างนั้นนะ โอเค หลังจากที่เราเอื้อระเหยลอยชายมานานแล้วนะ Try to win in 10 move ทำไมต้องพากด้วยวะ เริ่ม โอ้พี่แกปล่อยลำ เฮ้ย bye bye ปล่อยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย move left move left 10อะไรวะ นี่ fairy ประเภท fairy ชิโอ อ๋อ เฮ้ยอย่าสะท้อน เวนเอ้ย หนึ่งนะ เฮ้ย เออ นี่ ต่อจากนั้นก็ W 2 day so day ปล่อยบ่อยจุง ปล่อยบ่อยจุง อย่า อึช แกอย่าปล่อย อย่า มันเตือนแล้วนะ ชาแมนเดอร์ ไม่นะ ตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ย เหลืออีก3ครั้งสุดท้าย รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้ผลนะ เออ ได้ผลสุดละ อุ้ย ขอบคุณ โอ้โห โอ้โห victory move 3ไม่ได้ ชัวร์ เย้โตเกบิ bye bye โตเกบิ เราก็ต้องจับตัวอีกนะครับ ไม่รู้มันจะมีอะไรให้จับกัน stage 7 Catch Pokemon ตุ๊ก แคลริตี้ นี่เข้ามาซะ เข้าได้เฉย เย้ได้โตเกบิมาแล้ว นะครับด่าน7ในที่สุดเราก็ผ่านด่าน7มาได้อีกด่านหนึ่ง ประเภท fairy ประเภท fairy fairy ประเภท fairy ต่อไปก็โอ้โหปิ๊กชู ฉันเตรียมใจไว้แล้วนะว่า ฉันก็ต้องสู้กับแก แล้วแกก็จะมาเป็นของฉัน โอ้มันพูดแบบ สุดยอด นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น7-8นะครับ ปิ๊กฮู เรดไอคอน คือ อะไรเนี่ย มันห้ามอะไรแฟ มาดิ ชาแมนเดอร์ ทำไมห้ามครับ ทำไมต้องไปห้ามคุณชาแมนเดอร์ ดูห้ามชาแมนเดอร์ เขาจะเอาตัวอะไรสู้วะ เออนี่สู้ เอาไอ้นี่ เสร็จแล้ว ด่าน8มันเป็นอะไรฮะ7 มูฟเพื่อจะเก็บบิ๊กฮู ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> น่ารักโคตร จะไปชมมันทำไมวะ ปิกชู นี่ ลดนิดนึง ลดนิดนึง เอ้ยเรายังไม่ลอง แฟรี่นะ ลองดีกว่านะ อ๋อสุดยอด โอ้ ตีคอมโบ สุดยอดสุดยอด <coughs> อยากจะขอบบอกเดี๋ยวอยากจะบอกว่าสุดยอดมาก โอ้ จับปิ๊ก เฮ้ย ปิ๊กฮูมันจะรอดไหมวะโอ้โห มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้ เอายังไม่ตายเหรอ โถเอ้ยพี่แกยังไม่ตาย ไม่ เปิดสว่าง ตึงตึงตึง ตีตีตี โอ้ ยังจะสะกิดได้อีก โอ้โห มันจะ โอ้ โคตรโอ้ โอ้โห โอ้โห คอมโบหลายทีมาก เฮ้ยพอ พอ โอ้ นี่คะแนนเราได้รัวเลยนะเนี่ย โบนัส โบนัส โอ้ สุดยอด พี่ อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหม สุดยอดอะ คอมโบ20แค่ปิกโฮตัวเดียวนะครับ เรามูฟเล็บ3แต่คะแนนเราฮะ ดูสกอร์ ผ่านได้อย่างง่ายค่ะ ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ไม่รู้เลยนะ แคทเดอร์โปเกบอ แคทเดอร์ แคทอบิลิตี้ 1 2 3 ตี 8จะได้ไหมเอ่ย นี่ปาใส่หัว ตึง ตึง โปเกมอน 31898 ได้3ดาว ได้ปิกฮูมาแล้วนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับธาตุอะไร โชว์เลเวล2ปิ๊ก ฮะ ครับ ตัวอะไรเนี่ย เราไปดูกันดีกว่านะ โปเกมอนลิส เรามีแค่พวกนี้ครับ คอมโบได้ยอดเยี่ยมกระเทียมแดง ประเภทอะไรเอ่ย ออดิโน สมาช ออกไปให้หมดเลยดิ เอาไปให้หมดทุกคน อย่างแรกเลยเราต้องเอาคนนี้ลง ปิกฮูอย่าเพิ่งลงดีกว่า เอาชาแมนเดอร์ลง อีกตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวนี้ ออดิโนนี่มันเป็นตัวประเภทอะไรเนี่ย ประเภท fairy ประเภทอะไร15 move แปลว่าพี่แกเก่งมาก น่าจะเก่งแหละ โอ้ เล่นอย่างนี้เลยเหรอพี่ เดี๋ยวโดน combo เหมือนปิ๊กฮู แต่ไอ้ต้องพูด แกอยากโดน combo ด้วยไหม เดี๋ยวโดนเหมือนปิ๊กฮูเหมือนเริ่มโดนแล้ววะ นี่ เล่น5แป๊บนึงนะ นี่อู้2ชุดรัว ไม่โดน อ้าว bye bye มาเลื่อนด้านล่างดีกว่าไหมดีกว่าไง นี่ โห ยาวฮะ เรื่องนี้มันยาวฮะ อย่ามาพูดมางี้มางี้ มางี้เงงมาเงงงี้ อย่า อย่า อย่าให้ต้อง ชาแมนเดอร์ เหลืออีกครั้งเดียวนะ ไม่ชนครั้งเดียวตาย <coughs> เย่เย่ โหเกมอื่นเรียกละ 60โอ้โห 81ได้แน่นอนนะ ออดิโนเอามาทำอะไร สายโนมอล
พี่เค้กอยู่นี่แหละ
อยู่นี่
อย่านอน นอนค่ะ
ไม่ได้นอน
ไม่เห็นหอ
ฮะ
มีสอง
ใช่
ตั้งใจนะเสาร์อาทิตย์
ครับ
ดูวันปกติดีไหม แล้ววันอาทิตย์ไปเรียนหนังสือแต่ทำง่ายกว่า วันเสาร์อาทิตย์เธอไม่ได้